วันนี้ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีเธอว่าไหม จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ทำเหมือนเก่า เราจะยังรักกันหรือเปล่าเธอไม่ปล่อยมือกัน เธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้ว่าเพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังว่าเพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน